สวัสดีครับบ้านสวนชมตะวันครับผมวันนี้ก็พามาดูนะครับกุ้งแม่ไข่นะครับผมอันนี้ก็ นี่ครับน่าน่าน่าจะไข่แล้วเนาะ อันนี้ก็เลี้ยงอยู่ประมาณ หนึ่งเดือนนะผมหลังจากที่รับมาเนาะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผม อ๋อจริงๆด้วยครับนี่แม่ไข่ ไข่เต็มท้องเลยนะครับนี่ ครับ รับมาหนึ่งเดือนเนาะเดี๋ยวเราก็จะแยกใส่ตะกร้าไว้นะครับผม แยกใส่ตะกร้าไว้ ครับผมนะครับหนึ่งเดือนก็สามารถนะครับเขาไข่แล้วนะผมไข่แล้วเนาะก็หนึ่งเดือนแล้วก็เราไม่อยากไปยุ่งกับเขามากครับเดี๋ยวเขาจะสลัดไข่ทิ้งนะผมเนี้ย ลงไปแล้วนะครับลูกหนึ่งนะครับเนาะ นี่เราก็จะปล่อยไว้นะครับให้เขา ฟักไข่นะครับผม สำหรับกุ้งกล้ามแดงนะครับกุ้งกล้ามแดงนะครับ